นะคุณไม่ควรจะมีของมึนเมานะครับนี่คือโลโก้เบียร์ช้างนะครับสนับสนุนนะครับให้คุณนะครับไม่ดื่มเบียร์เวลาขับรถโตโยต้านะครับ ไม่ได้เหรอ เชิญคุณยืนเลยครับเอาละครับ ใครคิดว่าคู่หมายเลขหนึ่งได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆครับ ใครคิดว่าคู่ที่สองได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ
เกลียดอ่ะ
แปรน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  ใครคิดว่า สองคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆครับ โอ้เหนื่อยใจแทนแม่ อ่ะ รางวัลที่สองก่อนใช่ไหมครับ รางวัลที่สองครับมอบไปก่อนครับเป็นหมอนนะครับหมอนนี้สามารถเอาออกมาเป็นหมอนสี่เหลี่ยมได้ครับอ่ะอีกสองท่านครับเชิญเลยคร
อุ้ยหมอนน่ารัก ขอบคุณนะคะ
ับ และแน่นอนครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเชิญด้านหน้าเลยครับนี่ฮะมอบเป็นปากกานะครับ นะรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ เป็นกระเป๋านะใบใหญ่เลยนะครับนี่เป็นของพวงมาลัย เอาละครับอ้อยนะครับ5 บาทเท่านั้นนะครับใครจะเอา ไม่ใช่เหรอ คุณพี่เสื้อขาวทำไมไม่มาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนเร็วๆแป๊บเดียวมา
ไหนพี่คนนี้หรอ
ใช่ มา
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยค่ะ
ขึ้นมา ระวังนะครับทุกคนครับเขาเหยียบหัวคนตายมาแล้วนะครับ เดินมาด้านนี้เลยครับคุณพี่เดินตรงมาด้านนี้เลยครับนั่นแหละครับเหยียบหัวเด็กมาเลยครับ อ้าว6 คนนี้ขอบคุณมากครับเชิญเลยครับด้านนี้เลยลูกเชิญเลยครับเอารองเท้าลงไปด้วยนะครับเอาของไปด้วยนะ เชิญเลยครับบ๊ายบายโทรศัพท์อยู่ด้านนู้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
มารอพี่แต้วตั้งแต่เช้าเลยคนนี้ ชื่ออะไรครับถ่ายรูปอะไรเนี่ย อะไรอีกชื่ออะไรครับ
ชื่อวีครับ
อะไรนะ
บ่าววี
เอาพี่บ่าววีมาทำไมพวกมึงไม่ต้อนรับพี่บ่าววี เฮ้ยอ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ อ้าวอันนั้นบ่าววีแล้วนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อลืมโทรศัพท์โอ้คิดว่าเป็นบ้านตัวเองเลยเนาะ เดินขึ้นเดินลง <laughs> พี่บ่าววี โอ้โหแต้วสวยไหม
สวยมากครับ
หันมามองด้วย
คำแก้ว
อะไรนะครับ
คำแก้ว
โอ้คำแก
ทศพ้ลเป็นว่า
ว
บ่แมนทศพลบ่มามือนี้
อันนี้ถ้าไม่ใช่คำแก้วแล้วเป็นอะไร เป็นอะไร
เกลียด
อีลำเจียกก็มา โอ้โห เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่จะเต้นได้ไหม
เล่นเหรอ
เพื่อแต้ว
แล้วแต้วเต้นหรือเปล่า
ไม่สิแต้วก็ต้องยืนสวยๆเพราะว่าพี่ยืนสวยๆไม่ได้
เป็นกำลังใจให้
โอเคไหม โอเคนะนิดนึงนะผมจะมีครับเป็นดาราจากฮ่องกงมาให้พี่ได้เต้นคู่เขาขอเสียงปรบมือต้อนรับ มาเลย ใครนะ เฉินหลงครับปรบมือครับ นี่คือน้องชายของเฉินหลงครับ พร้อมไหมครับคุณพี่ นี่คือเฉินหลงนะครับคุณพี่ครับ เต็มที่ครับ เอาเพลงอะไรครับ
เพลงงูก็แล้วกัน
เพลงงู เก็บดีๆนะเพลงงูนะ พร้อมแล้ว music มา หยุดครับ และของรางวัลก็คือคนนี้แหละครับเชิญ เฮ้ยคุณพี่ก็เต้นเก่งนะ
ริวมาก
คุณพี่ครับอยากได้อะไรครับ อยากได้กระเป๋า หรือร่ม หรือแก้วครับ อะไรนะ เอาขวด ทำไมคุณพี่เลือกเอาขวดครับไม่เอากระเป๋าครับ
ไว้ใส่น้ำร้อน
เอาไว้ใส่
พี่เขารู้จริงเว้ยไปเลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ได้ ถ่าย3 คนอะไรวะ กูจะตามหลอกหลอนทุกชาติไป อีลำเจียก เอาละ ตอนนี้ ถึงคราว ผู้ใหญ่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อ๋อพลังงานมันเด็กเหรอเนี่ยอ๋อตอนแล้วปวดหัว
เด็กๆน่ารักต้องรักเด็กสิ
ไม่พี่ไม่รักพี่เกลียดเด็ก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
รักก็ได้รักอยู่รักอยู่ อ่ะเอาเด็กๆอะไรนะ
ยกมือใหญ่เลย
เอามาลูกมา มาเลยลูกมาเลยลูกมา
กี่คนนี่เพิ่ม
น้องหาสามพี่หาสาม มาเลยลูก ขอตุ๊กตาให้น้องหน่อยตัวใหญ่ๆ ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่บ้างพี่บ้าง อ่ะคนนี้มาคนนี้มา คนนู้นมา เอา4 คนแล้วกันแต้วอ่ะ
สี่คนได้เลย ครบยังอ่ะสามเหรอใครอีกคนนึงเหรอ
ของหนูขาดคนหนึ่ง มา เดี๋ยวของพี่ด้านไหน ของพี่
ฝั่งนี้ทีมพี่แต้วทีมพี่แต้ว
อ้าวฝั่งพี่ด้านนี้ฝั่งพี่ด้านนี้
แต้วมาเลย
หนึ่งเอ้าเฮ้ยของพี่ทำไมเยอะจังวะ เอ้า เฮ้ย1 2 3 4 1 2 3 4 5เอาก็ได้อีกคนนึงมา มีแต่คนเยอะจังเลยอ่ะ มาเสื้อฟ้ามาเอาไกลๆเพื่อนบ้างเอาล่ะน้องแต้วครับพี่ขออนุญาตแนะนำน้องแต้วครับ
ค่ะ
นี่คือครูม้า ที่มาเข้าสิงหรือมาองค์ลงที่ตรงนี้ครับ นี่คือผู้ที่จะตัดสินใจว่าใครจะเข้ารอบไม่เข้ารอบ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมา
สวัสดีครับพี่ม้าครับ เขาจะยิงแบบนี้ครับพี่ม้า เอาละฮะตรงนี้ช่วยกรุณาดันดาบไปด้านหลังนิดนึงนะครับตรงนั้นมองไม่เห็นนะครับขอบคุณมากครับเอาล่ะน้องแต้วครับ
ค่ะ
คนแรกก่อนเลยเราจะส่งใครดีครับทีมน้องแต้วก่อนเลยครับ เอาละมีด้านนี้เลยลูก ใครลงใครสุดท้ายตกรอบครับ คนแรกเลยลูกไม่เป็นไร มา เรามาทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวก็มึงก็ได้ขึ้นทุกวัน พร้อมนะครับครูม้าดูนะครับ เต้นครับบิว ทีละคนเลย
อ๋อเหรอ
music มา 2 1 โอ้โห หยุดครับหยุดครับครูม้าครับตกรอบใช่ไหมครับ เชิญครับ ครูม้าเขาดูแค่นี้ ใช่เขาเก่งเนี่ยเขาคือคนที่เก่งเชิญครับ คุณครับ เต้นครับ music ครับ เฮ้ยครูม้าเริ่มมองแล้วเว้ย หยุดครับ หยุดครับครูม้าตกรอบใช่ไหมครับ ไม่ตกครับเชิญครับ นี่คือครูม้านะครับ
ต้องยอมครู
เธอแค่มองแค่นี้เธอก็รู้แล้ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้น ต่อไปครับ เชิญครับคุณไม่ต้องกลัวครับขึ้นอยู่กับครูม้าครับ คุณจะเต้นแรงขนาดไหนก็ตาม music มา ครูม้าเริ่มสนใจ โอ้หยุดครับครูม้าครับตกรอบไหมฮะ เข้ารอบครับ นี่ไง นี่คือครูม้า เชิญครับ music มา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว มึงนี่สับขาหลอกเด็กกูนะ เพลงยังไม่ขึ้นเลยลูก
เดี๋ยวคุณน้าไม่เห็น
เดี๋ยวครูม้าไม่เห็นเหรอเอา music มา เดี๋ยว ต่อเลยลูกต่อเลย เดี๋ยวหยุด มดแดงกัดเหรอลูกหรืออะไร ฮะมีอะไรกัดไหมเนี่ย เอาไม่มาครูม้าครับเข้ารอบไหมครับ เข้ารอบ ครูม้ากูเริ่ม error แล้ว
ทีมไหนทีมไหนทีมเราใช่ไหม
ต่อไปครับใครยังไม่เต้นบ้างทีมนู้นครับเชิญเลยครับ มาเต้นด้านหน้านี้เลยมาเต้นด้านหน้าเลยนี่หน้าครูม้าเลย
เต้นหน้าครูม้าเต้นหน้าครูม้า
เต้นหน้าครูม้าเลยพร้อมไหมเอาเพลงอะไร เพลงงูด้วยแล้วเต้นเป็นไหมเอาจริง โอเคอ่ะยืน หันหน้าเข้าหาครูม้าเลยหันหน้าให้ครูม้าเลย music มา หยุดครับครูม้าตกรอบไหมครับ เขาชอบแบบนี้เว้ย
ชอบ
อะไรนะคะ
เด็กนะ
อะไรนะลูก ได้ค่ะแต่ยังไม่ถึงคิวหนูค่ะ โอ้เด็กเนี่ย
ขอไว้ก่อน โอเคฝั่งนู้น
ฟังก่อนพี่เหรอ ดีดูชุดซะก่อน ชุดสวยจังเลยใครให้ใส่ชุดนี้คะลูก คุณแม่เหรอคะถามคุณแม่ไหมคะว่าคุณแม่กล้าใส่หรือเปล่า ใส่ให้ลูกถามลูกบ้างไหมครับ หรือคิดว่าตัวเองใส่สวยแล้วเอาเลย สวยมากเลยลูกสวยมากเลยหนูอยากได้เพลงอะไรคะ เพลงงูอีกแล้วเหรอคะเพลงนี้มันมีอิทธิพลจริงๆเลยครูม้าครับเพลงงูครับ music มา มองครูม้าเลย เฮ้ยครูม้าดูสายตาครูม้า หยุด ครูม้าครับตกรอบไหมครับ คุณตกรอบนะครับคุณรู้ตัวไหมครับ อาจจะไม่ใช่เพราะการเต้นอาจจะเป็นเพราะชุดของคุณครับ ที่ทำให้ครูม้าหลงระเริงสับสน ว่านี่คือชุดที่สวยงามมาก
อ่ะ
ครูม้าครับ ไม่ต้องอ่อยใครครับครูม้า ใครที่ยังไม่เต้นบ้างยกมือ คนนี้ก่อนเลยครับเชิญครับโอ้ชุด โอ้รำคาญเด็กอ่ะ อ๋อเราพี่ต้องรักเด็กนะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรัก
เอาเพลงอะไรดีครับลูก เพลงที่มันมีงูเอาเพลงเดิมนั่นแหละครูม้า music มา หยุดครับหยุดครับตกรอบไหมครับ อ้าวอะไรวะ เอาใหม่เข้ารอบไหมครับ ตกรอบไหมครับ ไม่ตกโอเคครับเชิญคุณครับงงว่ะ ต่อไปใครครับ ด้านนี้ครับเหลือใครครับ ใส่เกงในป่ะไม่ใส่เกงใน ดึงลงมาอีกนิดนึง ไม่ใส่แล้วรัดเชียว พร้อมนะลูกนะ ไม่ต้องเอาเพลงงูหรอกพี่ว่า อะไรนะ
เพลงอะไรก็ได้
เอาเพลงช้าช้าได้ไหมล่ะอ่ะโอเค อ่ะขยับไปด้านหลัง ตายละตายละทันไหมทันไหมมึงอ่ะทันไหม ทันไหมหรือยังไง ทันไหมแป๊บนึงนะครับขอเพลงก่อนเพราะว่าน้องบอกว่าเอาเพลงอะไรก็ได้นะครับเราก็เลยจะเปิดให้น้องนะครับอ่ะพร้อมแล้ว music มา เอาก็ไหนบอกเพลงอะไรก็ได้ไงก็เพลงอะไรก็ได้ไง นี่ไงเอาสิเต้นสิ เอาคุณเก่งนักนี่ เอาเก่งนักนี่เอาสิ หยุดครับหยุดครับครูม้าครับเข้ารอบไหมครับ เข้าอ่ะเห็นไหมกูบอกแล้วคุณอยู่กับครูม้า มึงจะเต้นให้ตายเถอะ เชิญเลยลูกอยากได้เพลงอะไรคะ เพลงงูน่ารักจังเลยชื่อน้องอะไรคะ โซลีมากับใครคะ อาชี้หน้าพ่อทำไมลูก โอเคค่ะไม่ได้เหรอ ได้พร้อมแล้ว music ค่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห หยุดครับงูหรือปลาไหลไฟฟ้าครับ ตกรอบไหมครั ห้ามพูดลูก ถ้างั้นหนูขึ้นมาเป็นครูม้า ตกรอบไหม ไม่ตกครับเหลือใครคราวนี้ เชิญครับเพลงที่มีงู พร้อมไหม เอาครูม้าครูม้า พร้อมแล้ว music มา นี่แหละแค่นี้แหละพอละ ถามเองเลย โอ้โหเท้าเท้าเอวแบบนี้ อีครูม้าถ้า
เตรียมตบกูมา
เอาใหม่ลูกอ่ะเอาใหม่
เอ็นดู
ใครอยากเห็นครูม้าเต้นบ้างครับ มาเลยลูก ปรบมือหน่อย อยากได้เพลงอะไรครับ เพลงงูเหรอลูกอ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อนนะคะ พร้อมแล้ว music มาค่ะ เข้ารอบไหมคะ เอาไงวะ โอเคนะอ้าวเรียบร้อยครับคราวนี้เราจะให้แต่ละคนยืนรอเลยครับแล้วเราจะโหวตทีละคนนะครับจำหมายเลขตัวเองให้ได้นะครับ นี่คือหมายเลขหนึ่งนะครับนี่คือหมายเลขหนึ่งหมายเลข2 3 4 5 6 7 8และ9นะครับจำหมายเลขตัวเองใครคิดว่าหมายเลขหนึ่งได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆครับ 20.23ใครคิดว่า หมายเลขสองได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆครับ มาด้วยกันนะสิ ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ เล่นเองเอาเอง ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆใครคิดว่าคน มือลองกลัว ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆ ไม่มีแล้วยังมีเสียงโห่อีกตกรอบใช่ไหมครับคุณแต้วครับขอเชิญคุณแต้วด้านนี้เลยครับ เราจะประกาศผู้ที่ตกรอบนะครับแล้วเดินมาหาน้องแต้วนะครับผู้ที่ตกรอบคนแรกครับได้แก่หมายเลข2เชิญครับ ปรบมือหน่อยครับ ผู้ที่ตกรอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข3ครับ ผู้ที่ตกรอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข4ครับ ผู้ที่ตกรอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข6ครับ ผู้ที่ตกรอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข7ครับ ผู้ตกรอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข8ครับ ผู้ตกรอบคนต่อไปได้แก่หมายเลข1ครับ อีก2ท่านยืนคู่กันเลยครับ อยู่นั่นนี้ลูก ผู้ที่ตกรอบคนต่อไป เราขออนุญาตไม่ประกาศให้เขาอับอายแล้วเดินมาเองเชิญ เชิญ อาจจะไม่ได้ยินชัดเจนใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆครับ ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกรี๊ดกร๊าดดังๆครับ เชิญ ไม่น่าให้กูย้ำเลย โอ้
ชนะไปเลย
มันเป็นงานนะ อ่ะผู้ที่ได้ที่หนึ่งครับปูม้าของเราครับปรบมือหน่อย ขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยพี่แต้วสวยไหมลูก ไหนมองพี่แต้วก่อนมองพี่แต้วก่อนอ่ะมองสวยไหมพูดด้วยสวยไหม พี่แต้วกับคุณแม่ใครสวยกว่ากัน พี่แต้ว ไม่กลัวคุณแม่คุณพ่อชอบพี่แต้วไหมคะ ชอบไหมลูก ชอบ คุณพ่อมีคุณแม่กี่คนคะ2 คนอ๋อคนเดียวแล้วคุณแม่มีคุณพ่อกี่คน คนเดียวเหมือนกันไปชนะเลิศ เมื่อวานนี้ถามใครมีแต่ตอบว่าคุณพ่อมีคุณแม่2 คนหมดเลย เอาล่ะน้องแต้วเป็นไงบ้างสนุกนะ
สนุกสนานค่ะ
แต่ใครที่ยังไม่ได้ของรางวัลนะสิ เราขอแจกได้ไหม
ได้เลย
แต่เราขออนุญาตโยนได้ไหมครับ
เพื่อความทั่วถึงเนาะ
เอาละครับขอไม่ยืนนะครับด้านหน้าถ้าใครยืนเราจะไม่ให้นะครับอ่ะโอเคตรงไหนกรี๊ดเสียงดังโยนไปเลย